สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะเรียบร้อยนะครับสำหรับอาร์เซนอลเรานะครับผมปาชัยหนแรกในศึก uefaachampionsleague ซีซั่นนี้นะครับผมหลังออกไปพ่ายอินเตอร์มิลาน0-1เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยครึ่งหลังเนี่ยเป็นฝ่ายบุกแหลกทั้งเกมนะครับผมแต่ก็ขาดความเฉียบคมในการเข้าทำเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหลังเกมหน่อยนะครับ โดย11ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นยานซอมเมอร์3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นเบนจามินปาวานเซฟานเดอร์ไฟแล้วก็ยานบิสเซก วิงแบ็กขวาซ้ายเนี่ยเป็นเดนเซลดุมฟี่กับมาเตโอดาเมียน3แดนกลางนะครับเป็นดาวิเดฟาเตซี่ฮาคานคาฮานโนกูแล้วก็ปีเตอร์ซิลินสกี้คู่กองหน้าเนี่ยเป็นลาตาโรมาเตเนสกับเมดี้ตาเลมี่ ด้านทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายากองหลัง4คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นยูเลียนทิมเบอร์ แดนกลางนะครับนำทัพมาโดยพี่หมึกปาเตจับคู่กับเมริโนปีกสองข้างเป็นบุกโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่หน้า2ตัวก็จะเป็นคายฮาแวร์ตแล้วก็เลนโดทอสซา เริ่มเกมมาแค่2นาทีนะครับอินเตอร์เกือบจะได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่เดนเซลดุมฟี่เนี่ยได้ยิงเน้นๆด้วยขวาบอลพุ่งชนคานอย่างจังเลยนะครับผมนาทีต่อมานะครับเจ้าถิ่นก็ได้เสียวอีกครั้งจากลูกยิงไกลของฮาคานคาฮันโนกูนะครับที่บอลหลุดกรอบไปนิดเดียวหลังจากนั้นนะครับผ่านช่วง15นาทีแรกเนี่ยอาร์เซนอลก็เริ่มยกระดับเกมขึ้นมานะครับเริ่มบุกใส่เจ้าถิ่นได้เป็นระยะระยะนะจนนาทีที่28นะครับอาร์เซนอลก็น่าจะได้จุดโทษสุดๆเลยนะจากจังหวะที่กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยเปิดบอลมาให้กับมิเกลเมริโนได้ take ตัวหม่งยานซอมเมอร์เนี่ยก็ออกมาแต่ว่าชกลมเนี่ยมือน่ะไปโดนหัวเมริโน่เต็มๆเลยนะครับผมแต่จังหวะเนี้ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะครับอินเตอร์ก็มาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษของมิเกลเมริโน่นะครับแล้วก็เป็นคาวฮานโนกูเนี่ยสังหารไม่พลาดเข้าไปทำให้อินเตอร์เนี่ยขึ้นนำอาร์เซนอล1-0แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับอาร์เซนอลเดินหน้าบุกแทบจะฝั่งเดียวแล้วก็เกือบได้ประตูจากการโหม่งลูกเตะมุมของพี่แขกาเบรียลมากันเยสนะครับแต่ว่าดุมฟี่เนี่ยเคลียร์บอลออกมาจากบนเส้นไปได้นะ นาทีที่75นะครับอาร์เซนอลก็น่าได้ประตูอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะยิงของฮาแวร์ตนะครับบอลไปฉลับยานบิสเซกออกหลังไปนิดเดียวอาร์เซนอลก็ยังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าแนวรับของอินเตอร์เนี่ยช่วยกันป้องกันได้อย่างแข็งแกร่งนะครับผมเวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมอินเตอร์ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยสกอร์1-0เก็บเพิ่มเป็น10คะแนนจากการลงเล่น4นัดหลังอันดับที่5ของตารางนะครับผมส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังมีแค่7คะแนนเท่าเดิมอยู่ที่อันดับ12โดยหลังจบเกมนะครับอาร์เตต้าเปิดใจว่าผมภูมิใจในตัวลูกทีมของผมมากๆเราเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกและครองเกมไว้ได้ทั้งหมดโดยจำนวนโอกาสและการครอบครองบอลที่เราสร้างขึ้นเราน่าจะยิงได้2ประตูเป็นอย่างน้อย แต่ด้วยแนวทางการเล่นของทีมระดับพละกำลังและคุณภาพวิธีการที่เราเข้าไปในเขตโทษการครองเกมใส่หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปนั่นทำให้ผมภูมิใจในตัวลูกทีมจริงๆส่วนจังหวะจุดโทษนะครับอาร์เตต้ากล่าวว่าเราโดนลงโทษอย่างรุนแรงจากจุดโทษทั้ง2ลูกถ้าคุณให้จุดโทษที่เกิดขึ้นในเกมนี้ คุณก็ต้องให้จุดโทษอีกลูกด้วย เพราะเขาก็คือยานซอมเมอร์เนี่ยต่อยหัวมิเกลเมริโน ส่วนวิธีการเล่นของทีมเนี่ยอย่างน้อยเราก็เป็นตัวเรา ผมตั้งตารอเกมที่จะพบกับเชลซีแล้ว ถ้าเราเล่นได้แบบนี้ เราก็จะสามารถบุกไปเอาชนะเชลซีได้ ส่วนซิโมเน่อินซากินะครับกล่าวหลังเกมว่าเราทำการดวลกับทีมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทำการแข่งขันในระดับสูงที่สุดใน Premier league เราเสียจังหวะเซตพีซมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกเตะมุม และพวกเขาเนี่ยบังคับให้เราถอยไปป้องกันต่ำกว่าปกติ แต่เราทำมันได้ดี และเราน่าจะได้มากกว่า 1 ประตู ผมคิดว่าเรามีเกมที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ซึ่งเล่นด้วยความเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าอาร์เซนอลคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดที่เราเจอบนเส้นทางฟุตบอลยุโรปของเราเมื่อไม่กี่ปีมานี้ มันถูกต้องเลยกับการสนุกกับชัยชนะแบบนี้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ แต่อย่าหยุด ผมมีความสุขกับความแข็งแกร่งของทีม มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆ เป็นที่ต้องการและใช้ความพยายามอย่างมากในการเจอทีมระดับท็อป สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับอาร์เซนอลก็มีศึกหนักอีกหนึ่งเกมนะครับก่อนจะพักเบรกทีมชาตินะ โดยจะต้องบุกไปทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับเจ้าสิงโตน้อยเชลซีนะครับผมในคืนวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ก็เป็นคู่สุดท้ายของสัปดาห์ก่อนจะพักเบรกทีมชาตินะ ก็ขอเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลคำพูดหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ